สวัสดีค่ะสวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้แม่ควานได้มีโอกาสแวะมากินก๋วยเตี๋ยวที่บ้านบัวบานนะคะ แม่ควานก็เลยเก็บภาพน่ารักๆของน้องบัวบานมาฝาก FC ทุกๆท่านนะคะ ตอนนี้ มีช้างอยู่3เชือกนะคะ ชื่นใจไพบูลย์บัวบานนะคะ โอ้ข้างหน้ามีอีกเชือกหนึ่งนะคะ มืด น้องบัวบานของเราซุปตาของเรานะคะ มี FC มาป้อนกล้วยนะคะเสื้อของน้อง
มองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม
แสนรู้ คุณตาสั่งอะไรได้หมดนะคะ <laughs> ความน่ารักของน้องบัวบานนะ กินดีอยู่ดี
ง่ายง่ายเง่า
มีเหลืองเอา40 บาทเด้อ เอาเส้นเล็กสั่น เอาจานเดียวเอา40 บาท ถุง ถุงบะแม่นจานเอาไปให้ลูกสาวกินมันมาแซ่บ มีอันอย่างบ่มีอ้อยมีบางนัดบ่เดี๋ยวนี้
บอกยังแต่อ่อย เอาลูกยังอ่อยอยู่เด็กเกาอยู่ ทำความสะอาด
โอเค น้องบัวบานของเรานะคะบัวบาน ซุปตาน้อยของเราซุปตาเลยนะคะเป็นซุปตาใหญ่แล้วอยู่เนี้ย
ยังไม่จำอีก
ดูความน่ารักของน้องบัวบานนะคะ เหมือนจะโตมากแล้วตัวโตเร็วมากเลยนะคะบัวบาน ก๋วยเตี๋ยวต้มยำของน้องบัวบานก็ขายดิบขายดีนะคะรสชาติอร่อยด้วยนะคะ อันนี้แม่ควานได้มีโอกาสมาอุดหนุนน้องบัวบานนะคะก็เลยมา ติดให้แม่ FC ได้ดูกันนะคะ เอาตูโชว์แล้วตูโชว์แล้วก้นโชว์ จะไปหยอกพ่อเสือแล้วจะไปหยอกพ่อเสือแล้วพ่อเสืออยู่ตรงนั้น น่าน่า แล้วแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทองกวาวช้างสาด้วยนะคะ เออไอสิง สิงวันเดอร์
เอาละครับเอาละครับ อุ้ยฟาดแล้วครับ
เออ
เอาจริงเฮ้ย อย่าเว้ยไม่ใช่บัวเว้ย ไม่บัวบอกให้ ดูเต่า เต่า
ชูมือหมอหา
ฮะแสนคูณ
แสนคูณ ขอโทษนะแม่ไม่รู้จักลูกขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับ แสนคูณก็มาช่วยน้องบัวบานขายก๋วยเตี๋ยวด้วยเนาะแสนคูณ ฝากทองกวาวช้างสายด้วยนะแสนคูณนะ เออ
แล้วลูกมาแล้ว
น้องแสนคูณนะคะมาช่วยบัวบานซุปตาของเราขายก๋วยเตี๋ยวนะคะ นี่คือบรรยากาศ
ประกาศคือห้ามออกจากจังหวัดหรืออะไรไงห้ามเข้าห้ามออก อ๋อบาง
ฝากช่องทองกวาวช้างสายด้วยนะคะ ดูบัวจะเล่นกับแม่ไพบูลย์ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราตามไปดูความน่ารักของน้องมงคลต่อเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วก็เลย จบแค่นี้นะคะก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วค่ะเรามาต่อกับน้องมงคลเลยนะคะตอนนี้น้องมงคลนอนแล้วนะคะ นอนโดยแม่ทองกวาวเป็นคนกล่อมนะคะ นอนอยู่ใต้ท้องแม่ทองกวาวนะคะเห็นไหมคะ แม่ทองกวาว แม่ทองกวาวเป็นคนกล่อมน้องมงคลนอนนะคะตอนนี้นอนกลางวันแล้วนะคะ สงสัยอยากนอนมากเลยนะคะ เป็นภาพที่น่ารักมากเลยนะคะ ดูขาเขานะคะขา แม่ควานไม่อยากเข้าไปใกล้นะคะเดี๋ยวจะทำให้เขาตื่นเนาะ ปล่อยให้เขานอนไปนะคะ ดูขาน้องมงคลด้วยค่ะ ตื่นแล้วตื่นแล้ว เห็นภาพที่น่ารักมากๆเลยนะคะ แม่ทองกวาวก็พยายามถ่างขาให้กว้างขึ้นนะคะเพื่อให้เขามีพื้นที่ในการนอนนะคะ นอนกลางวันนะน้องบางคนจะลุกแล้วจะลุกแล้ว ลุกแล้ว รอแต่ท้องแม่ทองกวาวนะคะ ตื่นขึ้นมาทำไมลูกนอนเลยแม่ไม่กวนหรอก เหมือนกับลูกคนเนาะลูกช้างก็เหมือนกับลูกคนเขาจะ กลางวันเขาก็จะต้องประการพักผ่อนเหมือนกันนะคะ ตื่นขึ้นมาแล้วนะคะตื่นขึ้นมาแล้วถึงไม่กวนเขาก็ตื่นขึ้นมาแล้วนะคะตื่นมาก็เดินวนรอบอยู่นั่นนะทองคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทองกวาวชาวพรรษาด้วยนะคะ จะกินนมแม่แล้วจะกินนมแม่ อ่ะนอนเลยนอนเลยแม่ไม่กวนแล้วนอนเลยลูกนอนเลยครับ ตาจะหลับแล้วนะคะ มันจะง่วงนอนดูแม่ทองกวาวเอามือกอดนะเอามือกอดนะคะ แม่ทองกวาวเอามือกอดนะคะ กอดลูก นอนเลยลูกนอนเลย <laughs> ดูหยอกกัน วันนี้มงคลกินอิ่มนะคะมีนักท่องเที่ยวมาป้อนอาหาร ก็เยอะพอสมควรนะคะทำให้น้องมงคลได้กินอิ่มกับแม่กวาวนะคะล้มตัวลงนอนแล้วแม่ทองกวาวก็เอาขาออกนะคะ เอาขาออกให้น้องมงคลมีพื้นที่ในการนอนนะคะอุ้ยอุ้ยอุ้ยทำยังไงดูเขาจะทำยังไงนะคะ ดูเขาจะทำยังไงนะคะ เสร็จแล้วก็อยู่ตรงกลาง สัญชาตญาณของความผูกพันนะคะ ปกป้องน้องมงคลตลอดเวลานะคะ เขารักกันมากเลยนะคะแม่ลูกคู่นี้นะคะต่างสายเลือดแต่รักกันมากเหลือเกิน น้องมงคลหลับตาแล้ว น้องมงคลหลับตาแล้วหนูจะนอนหลับแล้วนะแม่ หนูจะนอนหลับแล้วนะแม่ ดูอาขายันแม่ดูอาขายันแม่อาขายันแม่ ดูอาขายันแม่นอนซะลูกนอนซะลูกแม่กวาวพูด ตื่นขึ้นมาอีกแล้ว แต่เราปล่อยให้เขานอนก่อนดีกว่านะคะ ไม่กวนเขาแล้ว ไม่กวนเขาแล้วปล่อยให้เขานอนดีกว่า <laughs> น่ารักค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทองกวาวช้างอาสาด้วยนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ <laughs> ท่าอะไรอย่างนั้น ไม่กวนแล้วแม่ไม่กวนแล้วนอนไปลูกไป